สำหรับใน part ของการ render ที่จะส่งเป็นการบ้านนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะเราจะต้องมี Color AO แล้วก็ Shadow ก่อนนะสามส่วนก่อนที่จะเอาไป comp นะครับ วิธี render เราก็ไปที่ Render Setting นะครับ เช็คก่อนเลย 1 คุณต้องเป็น Mental Ray แน่นอน Common Camera นะครับที่เราใช้ Alpha Channel Mask ต้องใช้ Alpha นะครับ Preset เป็น HD 720 หรือ HD 1080 ก็ได้นะครับ 2 อันนี้ 720 ก็เล็กลงมานิดหนึ่งก็ save เวลานะครับ อันนี้จบละในส่วนนี้นะฮะ กลับมาตั้งชื่อนะครับ ในไฟล์ output นะฮะ name number ext อันนี้เราต้องใช้ นะครับ frame padding เราใช้ 4 นะ4มาจากไหน 4 ก็คือค่าหน่วยนะจุด0001นะ4หน่วย นามสกุลเป็น PNG นะฮะ หาที่ PNG อยู่ไหนเอ่ย PNG นะครับ file name รองเท้าบูท นะครับรองเท้าบูท โอเค นะครับ ตอนนี้มันก็จะ render ว่า นะ shadow AO สังเกตดูมันจะมีชื่อนำหน้าเป็นโฟลเดอร์ให้ นะครับ color นะฮะมีชื่อให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย เช็คอะไรบ้าง quality นะฮะ indirect light นะครับ indirect light image based lighting โอเค ถูกต้อง AO นะฮะ color นี่ part ของ color สำคัญที่สุดจะต้องมีพวกนี้ครบ นะครับ final gathering global illumination อันนี้ก็ครบตามนี้นะ image based lighting นะครับ ครบเรียบร้อย ทีนี้เราก็ปิดไป นะฮะ ไปที่ render กด batch render ได้เลยนะครับ พอคุณคลิก batch render เสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ย เดี๋ยวมายาจะ create folder ไว้ให้เรียบร้อยเลยเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์ไว้ เช่นโฟลเดอร์ shadow โฟลเดอร์ AO แล้วโฟลเดอร์ color ให้คุณนะครับ โดยที่มันจะ render ทั้งหมด 150 เฟรมให้คุณ นะครับ เช็คดูซิว่าจริงไหมเออ เมื่อกี้อาจารย์ลืมเช็คให้ ลืมนะครับ start frame 1 นะครับ อย่าลืม end frame 150 นะครับ render by frame 1 ก็คือ render ทุกๆ เฟรมนะครับ อ่ะ โอเค หวังว่าคงไม่ลืมอะไรแล้วนะ หมดหรือยังเอ่ย เหนื่อยละ โอเค นะฮะ ปิดไปได้ เสร็จแล้วก็คลิก render batch render ได้เลย นะครับ เสร็จแล้วค่อยเอาไป comp ใน After Effects อีกทีหนึ่ง